ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมจะทรงโปรดยกบาปของเรา และชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น ไม่ว่าคุณจะผิดพลาดมากสักเพียงไรก็ตาม วันนี้หากคุณปรารถนาที่จะกลับใจใหม่ ปรารถนาที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ และให้พระเจ้ายกโทษให้กับคุณ คุณสามารถอธิษฐานตามผมได้ดังนี้นะครับ ข้าแต่พระเยซูคริสต์ ข้าพระองค์ขอยอมรับว่า ข้าพระองค์ได้ทำผิดบาป ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ในสายพระเนตรของพระเจ้า ข้าพระองค์ขอยอมรับว่า ข้าพระองค์ผิดไปแล้ว ขอพระองค์ ทรงโปรดยกโทษ ความผิดของข้าพระองค์ ขอทรงอภัยบาป ที่ข้าพระองค์ได้ทำไปนั้น ข้าพระองค์ขอเข้ามา ต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ ถ่อมใจลง ยอมรับผิดต่อพระองค์ ขอพระเมตตาจากพระองค์ ขอพระองค์ทรงอภัย ความบาปผิด ความชั่วทั้งสิ้น ที่ข้าพระองค์ได้ทำมาด้วยเถิด ขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์จะทรงโปรดยกโทษให้ข้าพระองค์ ตามพระสัญญาของพระองค์อย่างแน่นอน ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ขอรับเอาการอภัยจากพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า ที่ทรงยกโทษ ให้แก่ข้าพระองค์แล้ว ขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงชำระข้าพระองค์ ให้สะอาดบริสุทธิ์แล้ว ข้าพระองค์หมดจดแล้ว โดยพระโลหิตของพระองค์ ข้าแต่พระเยซูคริสต์ ขอทรงสอนข้าพระองค์ ขอจูงมือข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะเดินไป ในทางที่ถูกต้อง ในทางแห่งน้ำพระทัยของพระองค์ ข้าพระองค์ขอกลับใจใหม่ ข้าพระองค์ขอเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง ติดตามพระองค์ เดินตามทางแห่งน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ ที่ยกโทษให้แก่ข้าพระองค์แล้ว ขอบคุณพระเยซู ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ในพระคำของพระเจ้าสัญญาว่าแม้นบาปของเจ้าจะแดงอย่างสีแดงเข้มก็จะขาวอย่างหิมะแม้นมันแดงอย่างผ้าแดงก็จะขาวดุจสำลีเพราะว่าคนที่มาหาพระองค์ด้วยจริงใจสารภาพบาปต่อพระองค์นั้นพระองค์สัญญาว่าพระองค์จะไม่จดจำบาปของเขาอีกต่อไปดังนั้นถ้าคุณสารภาพบาปด้วยจริงใจเมื่อสักครู่นี้ขอบคุณพระเจ้าคุณได้รับการอภัยจากพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วและจากนี้ไปให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ราวกับว่าไม่เคยผิดพลาดมาก่อนเลยและขอพระเยซูช่วยคุณเสมอในการดำเนินชีวิตและต่อสู้กับการทดลองที่จะล่อลวงคุณให้ทำบาปนั้นอีกเพื่อคุณจะสามารถดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะสืบไป